5 เทคนิคในการเลือกซื้อประกันสุขภาพนะคะ ข้อแรกที่ต้องดูเลยก็คือวงเงินความคุ้มครองค่ะ วงเงินความคุ้มครองจะต้องครอบคลุม ไม่ว่าครั้งนั้นเราจะเจ็บป่วยเล็กน้อย เจ็บป่วยอุบัติเหตุ เจ็บป่วยโรคร้ายแรงนะคะ เพื่อที่จะให้ cover ค่ารักษาที่ปาไปเป็นหลักแสนหลักล้าน โอกาสจ่ายส่วนต่างน้อย จะต้องเป็นประกันสุขภาพเหมาจ่ายเนาะ เพราะว่าเขาให้วงเงินที่รวมสูงสุดต่อปีอ่ะ มันสูงถึงหลักล้าน อย่าง iHealthy อะค่ะ ก็เริ่มต้นก็คือ 3 ล้านเลย 3 ล้าน 6 ล้าน 10 ล้าน 70 ล้าน 100 ล้าน ทำให้เราไม่ต้องกังวลในการที่เราจะต้องจ่ายส่วนต่าง ฉะนั้นต้องดูวงเงินความคุ้มครองด้วยนะคะ ข้อ 2 นะคะ ต้องดูค่าห้องเลย เวลาเรานอนโรงพยาบาลอะค่ะ นึกสภาพนะคะ ถ้าเราถือแผน 5,000 ไปนอนโรงพยาบาลสมิติเวชที่ตกคืนละ 7,000 อะค่ะ นอนจะมีส่วนต่าง 2,000 บาทต่อคืน แต่ละคืนนะคะ เรามีค่าส่วนต่างในการจ่ายค่าห้องตกคืนละ 2,000 เลยนะ นอนไป 10 คืน ส่วนต่าง 20,000 คือเยอะมาก อันนี้แค่ส่วนต่างค่าห้องอย่างเดียวเลยนะ ฉะนั้นในการเลือกซื้อประกันสุขภาพอะค่ะ ให้ดูที่ค่าห้องที่เรามีโอกาสที่จะได้เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลนั้นเนาะ เพื่อที่จะได้ไม่มีส่วนต่างตรงนี้ วิธีการดูอะค่ะ ก็สามารถ search Google ไปที่โรงพยาบาลนั้น search ไปโรงพยาบาล แล้วก็ค่าห้อง หรือโทรสอบถามที่โรงพยาบาลนั้นเลยนะคะ ข้อ 3 นะคะ ครอบคลุมผู้ป่วยนอกค่ะ ผู้ป่วยนอกหมายถึงการที่เราไปหาคุณหมอ เจ็บป่วยเล็กน้อย รับยากลับบ้านแบบนี้ค่ะ ซึ่งมีโอกาสเกิดกับเราทุกคนประมาณแบบ 70 80 90% เลย ตรงส่วนนี้ค่ะ ขั้นต่ำในการที่เราเดินเข้าโรงพยาบาลอะคือต้องเตรียมเงินไปแน่ๆอยู่แล้วอะขั้นต่ำคือ 1,000 ค่าหมอก็ 1,100 แล้ว ยังไม่รวมค่ายา ไม่รวมค่าเผื่อคุณหมอส่งตรวจเอ็กซเรย์หรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ การจ่ายแต่ละครั้งบางทีจ่ายครั้งละ 2,000 3,000 ก็ไม่น้อยเลยเนาะ ฉะนั้นต้องดูส่วนที่มีค่าผู้ป่วยนอกด้วย ข้อ 4 ค่ะ ประกันของเรานั้นมีบริการ flash claim หรือเปล่า บริการ flash claim ก็คือการที่เราถือบัตรประกันเข้าไปที่โรงพยาบาลได้เลยค่ะ พกบัตรประกัน พกบัตรประชาชนไปแค่นั้น บัตรประกันเรามีวงเงินแน่ๆอยู่แล้ว วงเงิน 10 ล้าน วงเงิน 50,000 ทำให้เรามีการตัดสินใจในการเลือกเข้ารับการรักษาที่ไวขึ้น เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องสำรองจ่ายด้วย ตรงส่วนนี้ก็เลือกดูว่าประกันที่เราถือมีบริการ flash claim หรือเปล่า ข้อ 5 นะคะ ก็คือค่าชดเชยรายวันค่ะ ค่าชดเชยรายวันคืออะไร ก็คือตรงตัวเลย มาในกรณีที่เราต้องนอนโรงพยาบาล เหมาะมากๆ หรือสำคัญมากๆกับคนที่ได้รายได้เป็นวันต่อวันนะคะ อย่างเช่นพ่อค้าแม่ค้าหรือใครก็ตามที่ได้รายได้เป็นวันต่อวันเนาะ ปกติเราหาเงินได้เดือนละ 60,000 เราป่วยมีเหตุต้องนอนโรงพยาบาล รายได้เราหายไปวันละ 2,000 2,000 2,000 นอนไป 10 คืนเงี้ย ก็หายไป 20,000 แล้ว ถ้าเรามีค่าชดเชยรายวัน มันจะมาชดเชยตรงส่วนนี้ ตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเงินเข้ากระเป๋าเราในวันที่เราไม่สามารถไปทำงานได้ โดยทั่วไปจะประมาณนี้ค่ะ 5 ข้อสำคัญในการเลือกซื้อประกันสุขภาพนะคะ ดูให้เป็น เลือกให้เป็น จะได้มีประกันสุขภาพที่อุ่นใจ แล้วก็ช่วยเหลือเราในวันที่เราเจ็บป่วยจริงๆ มีคำถามเพิ่มเติมสอบถามได้เลยนะคะ